สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางตำลาวเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างจ้าพี่น้องจ้า ฟ้าวไปเบิ่งตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของเจบิวตี้คนงามเนาะจ้ะ เจบิวตี้คนงามเพิ่นบอกว่า งวดนี้เด่น 4 ว่าซั่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 41 45 46 48 ว่าซั่น สามตัวเพิ่น 941 345 746 และ 548 เม็ดเดียว 243 สองตัวเม็ดเดียวข้อล่อคือ 43 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของเจบิวตี้คนงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเซนนี่ แอดเซนนี่เห็นเขาเจ้าว่าเข้าหลายงวดแล้วเด้จ้าพี่น้อง ยายไพสิก็เลยไปตามมาให้เนาะค่ะ ยายไพไปตามมาให้ว่า อันงวดนี้แอดเซนนี่เพิ่นให้อีหยังเนาะจ้า แอดเซนนี่เพิ่นบอกว่า งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 4 5 6 ฟัน 4 ว่าซั่นเนาะจ้ะ สองโตเบนล่างเพิ่นบอกว่า 49 40 41 59 50 51 69 60 61 39 30 และ 31 ว่าซั่นจ้า บาดที่นี่เพิ่นว่าจังซี่ละ สองโต สามโตเพิ่นเนาะจ้า 440 441 640 143 654 และ 215 ว่าซั่นค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือแนวทางของแอดเซนนี่เนาะ แอดซันนี่ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ เห็นเขาเจ้าว่าเข้าหลายงวดเลย ก็เลยเอามาให้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าแนวทางของแอดชัยกูลว่าซั่น ตำลาวว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นลงผิดงวดว่าซั่นจ้า เพิ่นเข้า 94 เนาะค่ะพี่น้อง มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งรูด 8 กับ 3 ว่าซั่นเนาะจ้า สามตัวเพิ่น 138 สองตัวคือ 6138 85 18 68 และ 87 ว่าซั่น จากแนวทางตำลาวพัฒนาวันนี้ของแอดชัยกูลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะจ้า อาจารย์บอบ่อแก้วมาแล้วค่ะ วิ่งรูด 4 ว่าซั่นพี่น้อง เน้นๆ คือ 46 ว่าซั่น จัด 49 40 26 สามตัวคือ 246 ว่าซั่น อันนี้คือแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะ มักตัวใดก็จวดจ้าดตัวนั้นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เราบอกว่าแนวทางของแอดจันดาราเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าแนวนี้เด่นวิ่ง 3 4 5สองตัวเพิ่น 36 37 38 46 47 48 56 57 และ 58 เนาะค่ะพี่น้องเนาะบาทที่นี่เพิ่นบอกว่า 3 ตัวเพิ่น 657 658 157 158 257 และ 258 เน้นๆแคนๆ57 กับ 58ว่าสั่นพี่น้องคะจากแนวทางของแอดจันดาราวาสันเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าลาวพัฒนา5/10ว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มาจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่า 03 05 08 กัน 35 กับ 38เนเด้อว่าสั่นอันนี้คือแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะจ้าสรุปโค้งสุดท้ายว่าสั่นเพราะว่าเราให้มาเนาะ4ตัวคือ 5 7 5 4ว่าสั่น2ตัว 5 4 5 7 4 7เม็ดเดียวแขนๆคือ 5 4ว่าสั่นพี่น้องจวดจาดฟาดเบิ่มล่องเบิงได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าอยากเห็นคนถือหวยว่าสั่นตำลาวมื้อนี้เพิ่นให้มามีตัวเน้นมี31 32เนาะจ้ะวิ่งรูด3กับ6เนาะจ้ะตัวรอง60 30 61และ62อันนี้คือแนวทางของแค่อยากเห็นคนถือเลขว่าสั่นเนาะจ้ะเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กร กาฦสินธุ์เนาะค่ะอาจารย์กร กาฦสินธุ์งวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งรูด8เนาะจ้ะเพิ่นให้มา81 82 85 86 87ว่าสั่นพี่น้องเน้นๆคือ81กับ82ว่าสั่น3ตัวเพิ่น281จวดจาดฟาดเบิ่มค่ะจากแนวทางของอาจารย์กร กาฦสินธุ์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ว่าสั้นเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ3ตัวคือ976 876 576 654 2ตัว66ว่าสั้นเลข2ตัวเพิ่นเด่น6เนาะจ้ะ76 68 69 65 54และ60ว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนิลเนาะค่ะพี่น้องค่ะลุงนิลเราว่าแนวนี้ล่ะ54 64และ84ว่าซั่นมักตัวใดจวดจาดฟาดเบิ่มเลยว่าซั่นโหลด4ว่าซั่นลุงนิลเราว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีแอดหมีเราให้รูด6ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เนาะ60 62 64 65 3ตัวคือ604 618 065และ246ขั้นให้มักมัก46ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพระลานว่าซั่นเนาะจ้ะอาจารย์หนุ่มเมืองพระลานเราว่าแนวนี้เราให้ ลาวให้มาเพิ่นบอกว่ารูด 4 เนาะจ้ะ มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่น อาจารย์หนุ่มลาวว่าเนาะ แล้วก็ลาวก็ให้มาเพิ่นบอกว่า 48 47 46 43 42 และ 41 จากแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพระลานว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ลาวบอกว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ แนวทางของอาจารย์ช้างเนาะค่ะ อาจารย์ช้างลาวให้มา ลาวว่าจั่งซี้ล่ะ ตำลาวมื้อนี้รูด 3 30 31 23 เม็ดเดียวคอลอ 53 ว่าซั่น สามตัวคือ 853 ว่าซั่นเนาะจ้ะ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้ อันนี้คือแนวทางของอาจารย์ช้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าลาวดวงเดือนว่าซั่นเนาะค่ะ ลาวดวงเดือนงวดนี้ให้มาเพิ่นบอกว่าเด่น 7 ว่าซั่นเนาะพี่น้อง เด่น 7 70 71 78 เน้นๆ 72 172 จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือแนวทางลาวดวงเดือนว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า มักตัวใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นพัฒนาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 5/5 ตุลา 65 เด่น 0 1 2 3 4 01 02 03 04 12 13 14 23 24 และ 34 เนาะค่ะ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง น่าจะเป็นของแอดน้ำค้างเนาะจ้ะ สามตัวคือ 502 503 923 532 สองตัวเพิ่น 02 03 05 53 52 และ 09 เนาะจ้ะ อันนี้คือแนวทางของ น่าจะเป็นแอดน้ำค้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันเบิ่งบ่ผิดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ แม่สุรีงวดนี้เพิ่นให้หยังมาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า แม่สุรีเพิ่นให้มาเด่น 1 ว่าซั่น 13 14 15 16 สี่ตัวคือ 90 17 เน้นๆ คือ 17 ถ้ากันกะกัน 11 ว่าซั่นพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสว่าซั่น แอดพฤหัสลาวว่าเม็ดเดียวขอหลอกคือ 84 ว่าซั่น แอดพฤหัสลาวว่าเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางของแอดพฤหัสจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า สามตัวเพิ่นเนาะจ้ะ สามตัวเพิ่นบอกว่า 284 285 และ 286 สามตัว 84 85 และ 86 ว่าซั่น จากแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางตำลาวของแอดรัชนกเนาะจ้ะ เพิ่นหลุดหลายงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า ของแอดรัชนกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากตามเพิ่นก็ตามได้เนาะจ้า บ่ตามก็บ่ได้ว่ากันเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าให้เน้นๆ ล่างไว้เด้อว่าซั่น รูดล่าง 2 กับ 4 ว่าซั่น ตัวเน้นเพิ่นน่าจะเป็น 42 เนาะจ้ะ 12 21 มาเบิ่งข้างเทิงเพิ่นพี่น้อง ข้างเทิงรูด 6 กับ 0 เนาะจ้ะ 16 46 36 และ 60 จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะ สามตัวแคปหน้าจอเอาไปเบิ่งได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางตำลาวแอดรัชนกวันนี้ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิด ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทาง ให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า